ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่วาปีตอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่3กันยายน68ลาวพัฒนาออก480 701ครับเลขล่างก็ออก07นะพี่น้องเนาะ โอ้เลขวิ่งปู่วาปีเลขวิ่งตัวเดียวนะพี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่3กันยายน2568ลาวพัฒนาปู่วาปี บนล่างวิ่งลูด1ตัวเดียวพี่น้อง พิษแต่ว่าบ่มีศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งปู นะครับ ออก01สายวิ่งสายหลุดได้พี่น้องเนอะเลขวิ่งตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะมานะครับส่วน4884นี่ก็ พี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอาเป็นเลขล่างเนาะพี่น้อง หลักแสนหลักหมื่น ครับ48นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่วาปีนะครับ ลาวพัฒนาปู่วาปี ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง9ตัวเดียวนะครับ ครับส่วนปูจับคู่ให้ได้พี่น้อง90 93 94 60 64 47นะครับ30นะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเนื้อปูเน้นให้ที่93 47 30นะครับ ครับเป็นเลข3ตัวนะพี่น้อง093 630นะครับ ครับตัวเน้นพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้ขอให้เข้าขอให้ปังๆนะพี่น้องเนาะอย่าได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็แชร์เบิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อพอเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับศุกร์ที่ 5 กันยายน 68 ลาวปู่วาปี วิ่งบนล่าง 9 ตัวเดียวพี่น้อง 90 93 94 60 64 47 30 ครับเลข 3 ตัวกับ 093 630นะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่วาปี ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเขาขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม